สวัสดีครับ อยู่กับ JogaGamerTV อีกแล้วฮะ วันนี้ JogaGamerTV ก็จะเข้ามาหาฟิวส์ในบังเกอร์ฮะ วันนี้นะ ก็จะใช้แค่ Katana แล้วก็ธนูฮะ แล้วก็ใส่ชุดมา บางๆฮะ พก Phoenix Tear มา 1 เข็มนะ คิดว่าจะใช้แค่1 stack นะฮะ ถ้าแบบเจ็บจริงๆอะนะ ตอนนี้เรากำลังลงมาละ ลงมาผ่านประตูบานแรกมาแล้วฮะ เรากำลังจะเข้าไปค้นหาฟิวส์ตามกล่องต่างๆฮะ กล่องทรัพยากรซึ่งอยู่ระหว่างทางที่เราจะเดินไปนั่นเองฮะ ภารกิจของเราก็คือหาฟิวส์1ชิ้นฮะ ในบังเกอร์ร้าง โดยใช้ธนู และดาบ Katana ฮะ แล้วก็ค่อยๆฟังเสียงนะ ค่อยๆค่อยๆคืบคลานไปฮะแล้วก็ ปัสสาวะก่อนปวดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันจะแบบ ไปแบบฉี่ราดตอนไอ้เจอพวกเลเซอร์จะแย่นะ ตอนนี้ก็ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ถือ Katana รอไว้ก่อน ค้นก่อนกล่องนี้ไม่มีฮะ ไปย่องไป ใช้การย่องไปย่องเพื่อให้เบาที่สุดนะ เสียงจะได้ไม่เบาฮะ เพราะว่าไอ้พวกเจ้าตัวเลเซอร์นี่มัน ตามันมองไม่เห็นนะแต่มันได้ยินเสียงฮะมันจับ เสียงเอา แล้วก็เจอละ ผู้ติดเชื้อใส่เกาะฟัน ฟัน 3โอเค3ทีฮะ โดยประมาณ Katana นี่แบบเลือดอาบมาเลยเชียว ผ่านการใช้งานอย่างหนักฮะ ตรงทางเดินตรงนี้จะมีไหม เดี๋ยวค้นกล่องตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เผื่อเจอฟิวฮะ ด้านหลังก็ยังไม่มีนะโล่งอยู่ ไม่มี โล่งอยู่ เสียงดังจัง จัดการในตัวนี้ก่อน อ้าวเวรเลยมาจากไหนน่ะ ตีเข้าหัวเราทีนึงเอาฟันชึบฟันชึบ ฟันชึบ โอเค เรียบร้อย ค่อยไปค้นศพด้วยนะ เผื่อว่าฟิลเฟลหรือว่า คีกงคีการ์ดมันจะ drop ที่ศพฮะ ไม่มีแฮะ มาแล้วหนึ่งตัว1 2 3 10 10โอเคเรียบร้อย ค่อยๆไปตรงนี้ ใจเย็นๆฮะด้านหน้าจะมี กล่องทรัพยากรเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวเราจะไปค้นตรงด้านหน้าเรากัน เพื่อจะเจอนะฟิวฮะ จุดนี้ฮะก็จะเป็นจุดที่เราสามารถค้นของได้เยอะเลย เพราะว่ามีอยู่หลายกล่องฮะ กล่องแรกไม่เจอนะ กล่องนี้ล่ะไม่เจอ ไม่เจอฟิวเลยฮะ เดี๋ยวค่อยๆขยับไปนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะทุกคน ค้นไปก่อน ไม่มี พอดีว่าพวกผู้ติดเชื้อพวกผู้ซอมบี้เนี่ยมันชอบแบบ ว่าผ่านประตูมานะ กล่องนี้ล่ะ ไม่มี กล่องนี้ล่ะ เฮ้ย เจอฮะทุกคน ได้ฟิลมาแล้วฮะ ตอนนี้ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะ เราได้ฟิลมาแล้ว เราก็จะกลับขึ้นไปฮะ แต่ก่อนกลับเดี๋ยวจะขอแวะฟาร์มทาง โซนอะไรนะเขาเรียกโซน F เหรอ ถ้าจำไม่ผิด นี่ด้านนี้ ใช่ โซน F ฮะ จะเข้าไปฟาร์มก่อนเผื่อเจอแบบ ของอะไร drop อีกนะ เว้ย แค่เปิดประตูเสียงเด็กก็ร้องแล้วน่ะ โอ้ น่ากลัวจังเลย ยังไงตอนนี้เราได้ฟิลมาละ เราก็เหมือนกับทำภารกิจสำเร็จไปแล้ว แต่เรายังลังเลอยู่ว่าจะโอ้เอ้ยตกว่ะ ตกในไหนอะตกในห้องฮะ ห้องด้านในทางขวานี้ โอเค ปิดก่อน ฮะมีหนึ่งตัวที่ทางเดินนะทุกคน มันกำลังวิ่งมาฮะ เราถือ Katana รอเลย ฟันซืบ อุ้ยวาร์ปวาร์ป รู้สึกว่าจะวาร์ปเอาวาร์ปโดนดิ ทีนี้เราก็โดนสิครับ วาร์ปอุ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ชีวิต โอ้โห โอ้โหวาร์ปวาร์ปจังเลย อย่าวาร์ปสิพี่น้อง โอ้โห เจ็บ เฮ้ย เจ็บอยู่นะ วาร์ปมาแบบนี้ก็เสียเลิกสิ เอาไงดีวะยิงเลย ดอกอ้าวติด โอเค มาคนในห้องนี้แล้วกัน ในห้องโอ้โหแค่เข้ามาก็มาแล้วเหรอวืดโอ้โหวืด1 ดอกอุ้ยโดน2ดอก อึบอึบ3ดอกอุ้ยโดนอีกแล้ว4ดอกเอา5ดอกอึบอึบ6โอเคสวยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วจะมาอะไรนักหนาเนี่ย โถ่เอ้ยชีวิตมาไม่พักเลยมาไม่พักไม่ผ่อนเลยนะไอเลเซอร์ไอเสียงเด็กน้อย เจอฟันไปสิ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยตรงภาคนี่แหละ <laughs> ไป ค่อยๆไปใหม่ เอาล่ะห้องนี้ก็น่าจะไม่ธรรมดาเลยอุ้ยโดนเข้ามาก็โดนเลย ชีวิตของผมอะไรมันช่างโดนซวยขนาดนี้ เลเซอร์ก็มาฟันหนึ่งไปฟันสองสิฟันสามอุ้ยโดนฟันสี่โอเคล้ม ยังมาเอาแว่เอาแว่อยู่นะอันนั้นเอาแว่มาอีกแล้ว โอ้ยมาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยชีวิต โอเคฮะ ศพผู้ติดเชื้อเราก็ต้อง search ด้วยนะเผื่อมีของ drop ฮะ เมื่อสักครู่เราได้คีย์การ์ดมาฮะคีย์การ์ดได้จากศพผู้ติดเชื้อนี่แหละแต่เราไม่ลงไปข้างล่างหรอก เรากลัว โอเค มาลงมาไม่กลัวแล้ว จะใช้ Katana คุยกับแกน่ะไอ้เจ้าเลเซอร์ อึบโอเคโอเคจัดไปจัดไปมันปวดหลังแล้วมันปวดหลังแล้วอึบมันยังไม่ตายอึบ ลบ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 ฟัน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  ฟัน ฟันโอเคสวยสวย โอ้ยเจ็บหนักฮะพันแผลก่อน รู้สึกรอบนี้เจ็บจริงๆฮะพันก่อนนะ ไม่ไหวละพันก่อนพันก่อน แย่เลยปะ กลับกันเถอะ อุ้ยว้าว ออกกันเถอะปะออกเถอะออกเถอะ มานี่มานี่ ปวดหลังสิปวดหลังสิ ปวดหลังละสิปวดหลังทำไมไม่ไปหาหมอนวด เอาสู้กันไปสู้กันไปตีกันไม่โดนสักทีเอา เออ เออ เออนั่นสิโอ้โหโดนจิ้มโดนจิ้ม โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักอีกแล้วต้องฉีดฟินิกเทียนะฮะ เลือดมันบาดแผลมันใหญ่ฮะ โอเคเราออกกันไปเถอะเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้กลับ กลายเป็น ผู้ติดเชื้ออยู่ในนี้ ซะเปล่าๆนะ ไปกลับเดี๋ยวจะได้แบบเขาเรียกอะไร เสียชีวิตในบังเกอร์มันไม่คุ้มนะเป็นผีเฝ้าบังเกอร์วิ่งกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้ตอนนี้ ไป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 วิ่งไปมันมาแล้วฟัน ฝัน เอาไปเลยต้องเจอแบบนี้พวกแกน่ะ ค้นของก่อนออกโอเควิ่งมาน่าจะมี ผู้ติดเชื้อวิ่งตามฮะแต่เราก็ปิดเลย เอาเวรแล้วด้านนอกก็มาด้านนอกมีเสียงมาฮะ มองไม่เห็นนะหนีไปตั้งหลักก่อนทุกคน น่าจะ 2-3 ตัวแหละ ถือธนูแล้ว ยิง ยิง ว้าวยิงโอ้โหมันวิ่งเข้ามาใกล้มากยิงไอตัวใหญ่นี่ถึกดึกถึกถึกถึกมากถึกมากยิงไม่โดนปึ๊บเร็ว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 โอ้โหไม่ไหวแล้วง้างไม่ทัน มา Katana ก็ได้วะมาออกมานี่ไอ้นุ่ม สืบ เอาไปเลยสืบเอาไปเลยอีกทีนึง จบกันไปไปกลับกันดีกว่าเอาเวรกรรมแล้วทุกคน แบตหมดฮะ โอ้โหต้องวิ่งไปหาแบตมาอีก เปลี่ยนแบตก่อนทุกคน ก่อนเข้าบังเกอร์เรา เปิดไฟทิ้งไว้อะออกมามันแบตหมดเลย แต่ตอนนี้เราไปหาแบตเตอรี่มา เปลี่ยนละนี่ไฟติดแล้วทุกคน มาฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JogaGamerTV ด้วยฮะ และเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะไปละวันนี้ครับสวัสดีครับ